สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุณยาพร มโนธรรม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฬารัตน์ เมฆฉาย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิรินญา นิยมพานิช อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
นี้พวกเราจะมาเสนอ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทการทดลองเรื่องสเปรย์สมุนไพรไล่ยุงค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ในปัจจุบันมีการสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆออกมาจำนวนมาก ล้วนเกิดจากทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ตะไคร้หอม มะกรูด เป็นต้น แบบนี้คือสเปรย์สมุนไพรไล่ยุงค่ะ ที่สามารถไล่ยุงได้ ทำจากผักสวนครัว คือตะไคร้หอมที่สามารถไล่ยุงได้ เหตุที่คิดค้นทำสิ่งนี้ขึ้นมา เพราะว่าสมัยนี้มีคนเป็นไข้เลือดออกเยอะ พวกเราจึงคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่สามารถไล่ยุงได้จริง อีกทั้งยังศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ วัตถุประสงค์โครงงานเพื่อนำมาป้องกันยุงลาย เพราะว่าสมัยนี้มีคนเป็นไข้เลือดออกเยอะ 1.2 เพื่อทำให้ผักสมุนไพรไม่สูญเปล่า วัตถุของสมมุติฐานหมายถึงตะไคร้หอมสามารถไล่ยุงได้จริงหรือไม่ ตัวแปรศึกษา ตัวแปรต้น ตะไคร้หอม ตัวแปรตาม ตะไคร้หอมสามารถไล่ยุงได้จริงหรือไม่ ตัวแปรควบคุม ควบคุมปริมาณของแอลกอฮอล์ ควบคุมปริมาณของน้ำมันหอมระเหย และควบคุมปริมาณของตะไคร้หอมค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สามารถนำไปขายได้จริง มีรายได้เสริม ได้รับประโยชน์จากสมุนไพรต่างๆ สามารถศึกษาได้กับคนที่สนใจเรื่องนี้จริงๆ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทำให้ผักสมุนไพรไม่สูญเปล่าค่ะ บทที่ 3 วัสดุอุปกรณ์ 1. ขวดสเปรย์ 2. ตะไคร้หอม 3. แอลกอฮอล์ 4. ขวดโหล วิธีการดำเนินงาน 1. หั่นตะไคร้ นำตะไคร้มาล้างให้สะอาด วิธีที่สองหั่นตะไคร้เป็นชิ้นเล็กๆ วิธี ที่สามนำตะไคร้ที่หั่นแล้วใส่ขวด โหล นำแอลกอฮอล์มาเทลงในขวดโหลที่มีตะไคร้อยู่ นำไปหมักเพื่อให้มีน้ำมันหอมระเหย ทิ้งไว้ประมาณ 5-6 วัน เมื่อมีน้ำมันหอมระเหยแล้วนำไป กรอกใส่ขวดสเปรย์ให้เรียบร้อยค่ะ แผนภาพชิ้นงานดังรูปค่ะ
บทที่ 4 ผลการดำเนินงาน ตอนที่ 1 ชนิดของสเปรย์ สเปรย์สมุนไพรไล่ยุง ผลของการใช้ไล่ยุงได้จริง ไม่เป็นอันตราย สเปรย์ฉีดยุง ไล่ยุงได้จริง อาจเป็นอันตราย สรุปผล จากการทดลองสเปรย์สมุนไพรไล่ยุง ได้กลิ่นตะไคร้ออกมาเพื่อทดลองใช้ผลปรากฏว่า ยุงทนกลิ่นของตะไคร้หอมไม่ได้ เพราะยุงไม่ชอบกลิ่นของตะไคร้หอม อธิบายผล หลักการศึกษาเรื่องสเปรย์สมุนไพรไล่ยุง ผลการศึกษาพบว่าน้ำมันหอมระเหย ประกอบด้วยตะไคร้ ตอนที่ 2 แบบประเมิน รายงานประเมิน 1. การออกแบบสเปรย์สมุนไพรไล่ยุง ระดับความพึงพอใจดี 2. ขวดเล็กกระทัดรัดระดับความพึงพอใจดีมาก 3. ใช้ดีกว่าสเปรย์สมุนไพรตามท้องตลาดระดับความพึงพอใจดีมาก 4. มี ประสิทธิภาพมากพอระดับความพึงพอใจดีมาก 5. พกพาสะดวกระดับความพึงพอใจดีมาก 6. มีความสวยงามระดับความพึงพอใจดีมาก
เพื่อนๆมีคำถามอะไรสงสัยหรือว่าจะถามไหมคะ
นอกจากยุงแล้วสามารถไล่อะไรได้อีก